สวัสดีค่ะ นัทนิสสันค่ะ วันนี้จะพาไปสอนวิธีการเข้าเกียร์ว่างของ Nissan Kicks รุ่น เอ็ม วาย ยี่สิบสาม กันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ วิธีการเข้าเกียร์ว่างนะคะ ในกรณีที่เราจะจอดรถขวางเพื่อให้คนอื่นเข็นรถเราได้นะคะ ก็มีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ อย่างแรกเลยก่อนที่เราจะดับเครื่องค่ะ เราจะต้องไม่ลืมที่จะ ปลดเบรกมือไฟฟ้าลงก่อนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราถึงจะดับเครื่องยนต์ลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราดับเครื่องแล้วค่ะ เราก็มากดที่ปุ่ม Push Start หนึ่งครั้งค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกนะคะ เพื่อเป็นการ เปิด Turn on Switch ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเหยียบเบรกนะคะ ตลอด การทำเลยค่ะ กดปุ่ม P หนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วดันไปที่ตำแหน่งเกียร์ว่างค้างไว้สองครั้งติดกันค่ะ แล้วหน้าจอก็จะปรากฏ แบบนี้ค่ะว่าเราเข้าเกียร์ว่างสำเร็จแล้วค่ะ พอเราเข้าเกียร์ว่างตามนี้สำเร็จแล้วนะคะ คุณลูกค้าก็ดับเครื่องค่ะ แล้วก็ลงไปทำธุระภายนอกได้เลยค่ะ
หลังจากที่เราเข้าเกียร์ว่างแล้วเราก็ดับเครื่องไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ล็อกรถนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าไปทำธุระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ไม่ต้องกังวลใจ รถเราสามารถเข็นได้ค่ะ เดี๋ยวนะจะลองเข็นให้ดูนะคะ
แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ การเข้าเกียร์ว่างของ Nissan Kicks นั้นไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเกิดเรามีกรณีคับขันที่เราจะต้องจอดรถขวางใครค่ะ เราก็สามารถทำเองได้เลยค่ะ โดยดูจากคลิปนี้ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปดีๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ